วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ SME เครื่องยนต์สำคัญสำหรับภาคธุรกิจที่เป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจจากฐานราก สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจต่อ จี ดี พี ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือราว หก ล้านล้านบาท ทำให้เกิดการจ้างงานถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการจ้างงานทั่วประเทศ และเป็นส่วนหนึ่งของซัพพลายเชนในตลาดโลกที่ช่วยสร้างความมั่นคงและเสถียรภาพทางเศรษฐกิจไทย CP ALL ผู้บริหาร เซเว่น อีเลฟเว่น และ เซเว่น Delivery องค์กรที่อยู่เคียงคู่ชุมชนสร้างสรรค์สังคมยั่งยืน ตามปณิธาน Giving and Sharing เล็งเห็นความสำคัญของผู้ประกอบการ SME ไทย จึงเดินหน้านโยบายส่งเสริม SME ภายใต้แนวคิด SME โตไกลไปด้วยกัน ผ่านกลยุทธ์ สาม ให้ ได้แก่ ให้ช่องทางจำหน่าย เพิ่มช่องทางให้ผู้ประกอบการ SME นำเสนอสินค้าเพื่อจำหน่ายในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น และผ่านช่องทางออนไลน์ที่ All Online และ เซเว่น Delivery ให้ความรู้ ด้วยการให้คำปรึกษาตั้งแต่การพัฒนาสินค้า จนกระทั่งขายสินค้าได้ รวมถึงจัดการอบรม และสัมมนาสร้างความรู้แก่ผู้ประกอบการอย่างต่อเนื่อง ให้การเชื่อมโยงเครือข่าย จากภายในองค์กรและองค์กรภายนอก ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ เพื่อช่วยพัฒนาและขยายช่องทางการตลาดให้ SME กลยุทธ์ สาม ให้ดำเนินงานผ่านศูนย์ เซเว่น อีเลฟเว่น สนับสนุน SME ที่พร้อมให้คำปรึกษา และส่งเสริมผู้ประกอบการ SME นับตั้งแต่การเตรียมพร้อมสู่ช่องทาง Modern Trade ช่วยพัฒนาคุณภาพและมาตรฐาน ออกแบบวิจัยและพัฒนา แนะนำด้านการตลาด จัดหาแหล่งเงินทุน ตลอดจนให้คำปรึกษาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพระบบงาน การบริหารจัดการทางธุรกิจ ช่วยติดอาวุธให้ SME ไทยเติบโตอย่างแข็งแกร่ง จนถึงวันนี้ CP ALL ได้ส่งเสริมและยกระดับผู้ประกอบการ SME และเกษตรกรให้เติบโตกว่า ห้าหมื่น ครอบครัว มีสินค้า SME หลากหลายกลุ่ม ทั้งผัก ผลไม้ ผลไม้แปรรูปจากเกษตรกร อาหาร เครื่องดื่ม ผลิตภัณฑ์ชุมชน เครื่องสำอาง และของใช้ต่างๆ กว่า สองหมื่น รายการ ที่วางจำหน่ายที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น และช่องทางออนไลน์ทั้ง All Online และ เซเว่น Delivery เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้เกษตรกร คนในท้องถิ่นและชุมชน ตลอดจนไม่หยุดยั้งในการแสวงหาผู้ประกอบการรายย่อยที่ผลิตสินค้าดี มีคุณภาพ ได้เข้าถึงโอกาสการพัฒนาศักยภาพ เพื่อร่วมเป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย เพราะ CP ALL เชื่อมั่นในศักยภาพผู้ประกอบการ SME ไทย SME โตไกลไปด้วยกัน